เสียงประกาศแบบนี้เคยได้ยินกันไหมครับ รู้ไหมคะว่าเสียงที่คุ้นเคยนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้เราพูดถึงอนาคตได้เนียนขึ้น เหมือนเจ้าของภาษามากขึ้นไปอีก step หนึ่งเลย ไอประโยคที่ว่า we will be landing ที่เราได้ยินกันจนชินหูเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วมันซ่อนไวยากรณ์ที่เรียกว่า future continuous tense เอาไว้ ซึ่งถ้าเราเข้าใจมันปุ๊บนะฮะ วิธีที่เราพูดถึงอนาคตจะเปลี่ยนไปเลย มันจะฟังดูเป็นธรรมชาติขึ้น แล้วก็สื่อความหมายได้ลึกซึ้งขึ้นคนละเรื่องเลยล่ะครับ แล้วจะบอกว่าโครงสร้างของมันเนี่ยง่ายมาก ง่ายจนน่าตกใจเลยค่ะ แค่มีประธานตามด้วย will be แล้วก็กริยาที่เติม ing แค่นั้นเอง หัวใจของมันก็คือการบอกว่า ณจุดจุดหนึ่งในอนาคต จะมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้นอยู่ครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่การใช้งานแบบแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นแบบที่เราเจอบ่อยที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการใช้ future continuous เพื่อพูดถึงแผน หรือเหตุการณ์ที่มันถูกกำหนดไว้ในตารางเวลาเรียบร้อยแล้ว จุดที่น่าสนใจก็คือ tense นี้เนี่ยเราจะได้ยินบ่อยมากในพวกประกาศที่เป็นทางการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่องบิน บนรถไฟ หรือแม้แต่ในรายการทีวี มันให้ feeling ว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นแน่ ๆ ตามตารางเป๊ะ ๆ ที่วางเอาไว้เลย สังเกตไหมครับว่าทุกประโยคเลย ไม่ว่าจะ will be arriving หรือ will be taking off มันให้ความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การเดาสุ่มๆนะ แต่เป็นเรื่องที่ถูกวางแผนไว้แล้วเรียบร้อย มันคือการยืนยันตารางเวลาเลยล่ะครับ นอกจากการบอกตารางเวลาเป๊ะๆแล้วนะคะ tense นี้ยังมีอีกหนึ่งพลังพิเศษ ก็คือการวาดภาพอนาคตให้เราเห็นเลยครับ มันช่วยให้เราอธิบายได้ว่า ณ เวลานั้นๆ ในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ทำให้คนฟังแบบ โอ้โห เห็นภาพตามได้ชัดเป๊ะเลย อ่า ลองจินตนาการตามกันดูนะคะ ถ้าเกิดมีคนพูดขึ้นมาว่า เวลานี้ของสัปดาห์หน้า โห คำนี้มันเหมือนเปิดประตูมิติเลยนะคะ พาเราว้าไปดูอนาคตเลยว่า เราจะกำลังนอนอาบแดดอยู่บนชายหาด เห็นภาพไหมคะ มันไม่ใช่แค่บอกว่าจะไปทะเลนะ แต่มันให้ความรู้สึกว่าเรากำลังอินกำลังดื่มด่ำกับโมเมนต์นั้นอยู่เลย หรืออาจจะเป็นภาพที่เรากำลังนั่งชิลๆอยู่ใต้ต้นปาล์ม We'll be sitting under a palm tree นั่งรับลมทะเลสบายๆ อะไรแบบนั้น หรืออาจจะกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเล We'll be swimming in the ocean คือมันเห็นภาพต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ แบบมีชีวิตชีวา pop up ขึ้นมาในหัวทันทีเลย กลับมาที่ตัวอย่างคลาสสิกบนเครื่องบินกันอีกทีฮะ ที่กัปตันชอบประกาศว่า "We will be flying at a height of thirty thousand feet" ความหมายของมันก็คือตลอดการเดินทางเนี่ยนะ เราจะกำลังบินอยู่ที่ความสูงนั้นตลอดเวลาไม่ใช่แค่บินขึ้นไปถึงแล้วก็จบ แต่มันคือสภาวะที่ต่อเนื่องตลอด flight เลย และนี่คือการใช้งานที่ผมว่ามันลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจสุดๆ เลยครับ นั่นก็คือการเอา Future Continuous มาใช้เพื่อทำให้คำถามฟังดูสุภาพขึ้น นุ่มนวลขึ้น เวลาที่เราจะไปถามแผนของคนอื่น ตรงนี้แหละครับคือส่วนที่ทรงพลังมากๆ ลองฟังเทียบกันดีๆ นะคะ ประโยคแรก "Will you use your computer?" กับอีกประโยค "Will you be using your computer?" คือถามเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลยนะ แต่ feeling ที่คนฟังได้รับเนี่ย โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ รู้สึกไหมคะว่าคำถามไหนที่มันฟังดูเหมือน แค่อยากรู้แผนเฉยๆ ไม่ได้จะมาเรียกร้องอะไร กับคำถามไหนที่ฟังดูเหมือน เฮ้ย จะใช้ไหม ถ้าไม่ใช้จะขอใช้ต่อนะ ชัดเลยใช่ไหมคะว่าต้องเป็นประโยคขวาแน่นอน นี่แหละครับคือเคล็ดลับของมันเลย การใช้ will you be using เนี่ย มันเหมือนส่งสัญญาณไปบอกอีกฝ่ายว่า เฮ้ เราแค่อยากรู้แผนของคุณเฉยๆนะ ไม่ได้จะมารบกวนหรือจะมาเปลี่ยนแผนอะไรของคุณเลย คือมันเป็นการให้เกียรติแผนของเขาก่อน โอ้โห แค่นี้คำถามของเราก็soft ลง ลดแรงกดดันไปได้เยอะมากเลยครับ โอเค เพื่อให้ทั้งหมดนี้เห็นภาพชัดๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะ เรามาสรุปการใช้งานทั้ง สาม รูปแบบในตารางเดียวจบกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยครับ ตารางนี้คือสรุปมาให้ครบเลย เหมือนเป็นคู่มือฉบับพกพาเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยากจะพูดถึงตารางเวลาเป๊ะๆ อยากจะบรรยายภาพในอนาคตให้คนเห็นตาม หรือว่าจะถามคำถามเรื่องแผนของคนอื่นแบบสุภาพสุภาพ tense นี้เอาอยู่หมดเลยครับ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่ต้องพูดถึงเรื่องในอนาคต ลองหยิบเจ้า Future Continuous ไปใช้กันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบอกแผนการเดินทาง หรือแม้แต่แค่ถามแผนเพื่อนร่วมงานแบบเนียนๆ รับรองเลยครับว่า การสื่อสารจะฟังดูเป็นธรรมชาติ และก็โปรขึ้นอีกเยอะเลยล่ะครับ